เฮ้ยเตือนภัยสึนามิ เอาแล้วกูเอาแล้ว อยู่ชายฝั่งฮาโกดาเตะด้วย เรือประกาศเลยเนี่ย
朝日新聞社力丸です。何点か伺います。
เรือเตือนภัยเลย ทุกคนแบบว่าขึ้นไปดูบนดาดฟ้ากันหมดเลยดูดิ เนี่ยดูดิ
ตึกดำขึ้นกันหมดเลยนะสามตึก
เออทุกคนเลยอ่ะ ดูดิ ไปหลบอยู่บนดาดฟ้ากันหมดแล้วเนี่ย โอ้โห อาป้าด้วยใช่ไหมอาป้าอยู่ตรงนู้น
นู่นนู่นตึกนู้นอีกเต็มเลยเพราะว่าเตี้ยน่ะข้างๆอาป้า
ไหน เออทุกคนไปอยู่ข้างบนกันหมดแล้วอ่ะ
งั้นถ้ามันสูง
お客様の安全を第一に考えております。ご協力をお願いいたします。
Stay inside
Stay inside.
until the warning is lifted.
อืม
For guests who have already checked out
อืม
but wish to remain inside in the building, the 将您的安全放在首位，
มันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
感谢您的理解与配合。
แปลว่าเขาตอนนี้สามภาษา
อืม
อังกฤษจีน ญี่ปุ่น
ใช่
を開放しております。
เขาบอกให้รอจนกว่าจะยกเลิกคำเตือน
แล้วอยู่ในที่นี่ใช่ไหม
คอปเตอร์เริ่มมาถ่ายแล้ว ปิดหมดนะครับ นี่ ดูแถวแท็กซี่แทบจะไม่มี JR ก็ปิด JR ไม่ทำการนะฮะ ปิด